สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เขาก็มากินตีน้อยกับพี่แซกนะครับนี่พระเอกแซกธนากร
ยังเต็มอยู่ขนาด
เรารอพี่แซกกินหมดนะครับ จะโดนปรับ
ไม่ต้องรอครับก็ผมครับ
โอ้ยเดี๋ยวฉันสิสู้ฉันสิตักเองบอไม่ต้องมาให้ฉัน ปรับผู้ละร้อยนี่บ่มีเงินนี่พี่น้องมีมีหอดพอดีไหมมีซ้ำใจไหม
แมนแมน
เข้าใจบ่ มีซ้ำใจแหมแบบคนละสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทแหม
ห้ามขาดบาทหนึ่งแม้แต่บาทหนึ่ง
แมนบ่บ่มีเลย ขันเกินขันเกินมาเลยโดนปรับผู้ละร้อยก็คือต้องคิดยากแล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ล้างจานได้อยู่บ่
เพิ่นสิให้เราล้างอยู่บ่ล่ะ
เออล้างกับบอลอน
เออ แต่ชอบล้างตู้อยู่
เยอะ
ล้างตู้เย็นแหม ล้างหลอดอยู่เด้ เอาเจ้าคิดไปไกลอีกแล้วน่ะพี่แซค
ติดเปียลูกหนีล่ะ
น่วงแม่นบ่
ฮะ
ฉันอยากให้ฉันไปฮอดรถออกเลยได้บ่ ตอนที่เจ้าย่างมารถหลายบ่ย่างข้ามมาได้บ่
บอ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 ผมมีรถเลย
อ๋อ
ย่างไงนี่ย่างเดินจงกรมกลางมากกับพี่ไปบ้าน บอบมีรถปั่น
เออเดินให้เบิ่งไงเด้อ
เออไหน ไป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  เนี่ยไปกินนี่เป็นไป
เขาบ่ปรับดอก ปรับคนสิจ่ายเอง
เออมาตำนี่นี่
เอาออกมา เอาเงินมาสามร้อยเดี๋ยวค่อยทอนให้ มีหอดบ่
ขอบคุณนะ
ดูถูกกันแท้วะจี
ฮะ
ดูถูกกันแท้วะจี สี่สิบบาท หรือพี่จะเป็นคนจ่าย
ไม่ นี่ก็ได้เพราะตามรอยอยู่ด้วยนี่ใช่ป่ะ
ปาดมานแถว่า
ว่า
บางหลาคือมานแถว่า วันนี้พี่นาโนนะครับ แอบเอา
ต้นหนวด
มีดโกนเราไปหนึ่งอันนะครับ จริงหรือเปล่าให้ให้เจ้าตัวมาสารภาพในช่อง แอบเอาไปจริงหรือเปล่า น้องเอกกินอิ่มแล้วเหรอ
ไปเด้อเอกก็กลับ
ไป
วาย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 
ถึงสามร้อยเกินสี่ร้อยหรอ
วายวาย
เท่าไหร่อ่ะ
เกิน
ป้าคือได้หลายแถวว่าพระเอกเนี่ย พระเอกไม่คือได้หลายแท้
กว่าผู้บา
พระเอกนิ้วเจนแหม่
New Generation
เออ
ตัวแมนต้องเป็น
น้องเอกสรุปวัน
ต้องมา
เอกวันนี้จะไปนอนบ้านพี่ไหมเนี่ย อิ่มแล้วเออเดี๋ยวพาไปจะจ่ายเงินเคลียร์เงินก่อน เอามาสามร้อยสามร้อยเดี๋ยวทอนให้
อิ่มไปนี่
คีบได้ยัง หนึ่งร้อย ชวนต้องท้องให้เจ้าแรงบาทสองร้อยเจ็ดสิบ หกบาท เจ็ดสิบ
มันสามสิบบาท
แปดสิบเก้าสิบ
พอไปกี่สิบบาท
เลยอีกเลยอีกสี่บาทตัว
เออเออ
แยกคือเลิฟอย่าลวง
เอาอีกว่าตายกันแบบนี้หรือจะลืมไปนี่
เอา เอาแค่นี้ ผ่าคุณหนูเจ้าก็ยุ่งนี่ มาเอามาออกมา มาเราเจอพระเอกเข้มข้นวันวันนี้พระเอกเข้มข้นหมานะคะมากินตีน้อยกับพี่
เพิ่นมาเด้มือนี่
กับพี่อะไรนะพี่พี่ลูกหมูเหรอ
พี่ยู
อ๋อโอเคพี่อยู่ ไป เราเดินทางไปบ้านเราดีกว่า เอา มาพนันว่าเพื่อนมากิน
มึงอย่ามาสั่งไม่ไม่อย่างกับเขาจะ
เพื่อนรัก
มาเขาที่อย่าง
ไปใส่กันไป
เอา มึงหนึ่งปีนคอน ก็บอกอย่ารักมัน
อย่ามึงปล่อยมันไว้เวที
ไป ไป กูบอกนะ เอากูก็เปลี่ยนเลย ไก่ก็บอกว่าให้บอกไก่เขาส่งมานะ ไก่ใส่ พูดแล้วใคร แล้วก็
พี่หมิว เจอเจ้าไทยเจ้าของ เจอเจ้าไทยเจ้าของ ไปแล้ว ฮะ มาก มากมาก
ดึกดึกดึกออกมาแต่ละอย่างคน
เป็นยัง โอ้
มันเรือบักหลาย
ไม่ แต่คือคืนได้อยู่
มีมีเรื่องเมา
ว่า
จริงแล้วปวดแค่สองค่ะ
เหรอ
แต่ว่าสองคนที่บ้านนอก
เบิ้ลเหรอ
ไม่เคยรู้จัก อย่าอย่า เครื่องเสิร์ฟ
กับของนั่น
เอาซองของเขาเจ้าความ
ไม่
เพื่อนไม่ได้แล้วตอนนี้มันเต็ม
เอาคืนเอาคืนแกได้ เอาคืนแกได้ยังไม่แตะ
แล้วน้องไปพัทยากับพี่ก่อนที่
คืนได้ แกไปพัทยาไปเที่ยวพัทยา ใช่
เอาไปพัทยาปะ
แกไปแล้ว
ไปกันทำไมล่ะ
อันนี้จะไปนอนบ้านง่วงนอนมาก
จะไปนอนบ้านอาร์ม
เดี๋ยวหนูไปจ่ายตังค์ก่อน
ไป
ถ้าอยากดูตัว อ่ะพี่แซคถือก็ไป ถือไปผุนตู้คีบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ คีบตุ๊กตากัน หน้าเราไม่หยือเนาะพี่น้อง ไม่เหลือ อ่ะเรารอน้องอาร์มจ่ายเงินอยู่นะครับเราจะพาพาไปเอ่อ ไปคีบตุ๊กตา นะครับ ไปให้กำลังใจคนเขากำลังกินกัน นานมาก มาแล้วเจ้าของช่อง
เอกบอกว่าไปรอ ไปเซเว่นปั๊บพี่แซค
เราจะไปที่เซเว่นไปซื้ออะไรเอ่ย โอเค
เราจะไปซื้ออะไรน้ำเนื้อ
เซเว่นไม่มีครับน้องอาร์ม
มีจ้ะ เอ้ยมีเหรอ
ไม่มีครับบางจากครับ
อุ้ย ทำไมอ่ะอยากไปเซเว่นอ่ะ ไปไปดูตู้คลิปก่อนเดี๋ยวดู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 
ไม่ไม่เล่นหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่เล่นไม่เล่นแต่ขอดูเฉยๆจะเอากล่องสุ่ม
ไม่ได้ชอบตุ๊กตา
อุ้ยหน้าขึ้นอยู่แท้
เหลือ
ไปเซ็ตหน้าก่อนอันดับแรก นั่นไง อยากได้อ่ะ อุ้ย พี่มานี่ พี่แซค พี่น้องอยากได้อ่ะ คือเด็กน้อยนี่ล่ะ อุ้ย Care Bear ตัวเองอยากได้ Care Bear อะ อุ้ยหนาขึ้นยือแท้ อันนี้ก็น่ารัก พี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีเลยค่ะ พี่แซคมันถ่ายหน้าปก โอเค